สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเทคนิคโค่นต้นไม้ด้วยขวานมาฝากกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับที่ ตัดส่วนยอดออกไปแล้ว เหลือตรงโคนนะครับ เมื่อวานต้นนี้ใช้มีดนะครับผม วันนี้ก็จะใช้ขวาน ก็ ใช้หลักการเดิมนะครับ แต่ต้นนี้มันเอ็นอยู่แล้ว เห็นไหมต้นนี้มันเอ็นอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ กำหนดทิศทางเหมือนเดิม อยากให้ล้มไปทางไหนก็ บาก ให้ต่ำไว้นะครับ ให้ต่ำเท่ากับที่มันจะขาดออกจากต้น แล้วก็ มาตัด ด้านที่ จะให้มันล้มไปให้สูงกว่านะครับ มันก็จะล้มไปในทิศทางที่ต่ำกว่า ใช้หลักการเดิมนี่นะฮะ ครับสำหรับการกำหนดทิศทางที่มันล้มไปนะครับ ก็ อยากให้ล้มไปทางไหนก็ตัดฝั่งนั้นให้ต่ำกว่านะครับ โดยตัดให้กินเข้ามา ประมาณครึ่งหนึ่งของต้นก่อนนะครับ คือตัดอย่างผมอยากให้มันล้มไปฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับ ก็ตัดฝั่งนี้นะครับ ให้มันลึกเข้ามา เกือบเกือบจะครึ่งลำต้นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตัดฝั่งนี้นะครับผม แต่ของผมมันมันเอ็นอยู่แล้วไม่มีปัญหาแล้ว แต่ถ้าเกิดต้นไม้มันตั้งตรงอย่างนี้ เราก็ ตัดกำหนดทิศทางที่มันจะล้มไปนะครับ ให้มันเข้ามาประมาณ ครึ่งหนึ่งของลำต้นก่อนนะครับ แล้วค่อยตัด ที่จะทำให้มันขาดล้มลงไปนี่ ตามหลัง ลองดูกันนะครับผม ไป อยากให้ล้มไปทางไหนก็ บากไว้ให้มันต่ำกว่า แล้วก็มาตัด อีกฝั่งให้มันสูงกว่านะครับ เทคนิควิธีการใช้ขวานก็คือ ตัดให้เหมือน เราจะเหลาดินสอนะครับ ค่อยๆตัดเป็นแนวเฉียงลงมา แล้วก็ตัดแนวนอนเข้าไป นะครับ ตัดเฉียงเหมือนว่าจะเหลาดินสอค่อยๆเหลาลงมา เรื่อยๆแล้วก็ตัด ตรงนี้ออกไป ก็จะง่ายนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดนิดนึง เดี๋ยวมาดูกัน ก็ปรับกล้องนิดนึง เห็นไหม โอเค ได้แล้ว ก็ตัดเฉียงตรงนี้ลงมาก่อนนะครับผม ตัดเฉียงเสร็จแล้วก็ตัดตัด ก็เฉียงก่อน ค่อยๆบากทีละ น้อย แล้วก็ตัดเข้าไป บากออกมา แล้วก็ตัด บากออกมา แล้วก็ตัด นี่นะครับ ค่อยๆกินเข้าไปเรื่อยๆ บากลงมา แล้วก็ตัด บาก ตัด นี่นะครับผม ก็จะค่อยๆ กินเข้าไปเรื่อยๆ จะไม่เปลืองแรงมากนะครับ พยายามเล็งให้มันแม่น ผมเองก็เล็งไม่ค่อยแม่น มือเริ่มเจ็บแล้วมือแตก นี่ครับค่อยๆเหลาไปเหมือนเราดินสอ มันก็จะค่อย กินลึกเข้าไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราตัดเฉพาะตรงนี้เรื่อยๆมันก็จะไม่เข้านะครับ มันก็จะยาก ดูมันจะติด พอต้องถาก ค่อยๆเหลา เหลาแล้วก็ตัด เหลาลงมาแล้วก็ตัด สำหรับใครที่ไม่มีเลื่อยนะครับ ก็ลองใช้เทคนิคนี้ ก็ค่อนข้างกินแรงอยู่เหมือนกัน แต่ก็ เร็วดี ค่อยบากลงมา บากแล้วก็ตัดตรง อ้อ เหนื่อยพอสมควร ไม่ใช่เรื่องง่าย เดี๋ยวต้องมีการ ซอยเป็นท่อนๆอีกนะครับ ต้องซอยเป็นท่อนๆอีก เดี๋ยวมาดูตอน ซอยเป็นท่อนนะครับ หลังจากที่ปั้มกันเยอะมาอยู่พักใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะสำเร็จแล้ว ดูจากทิศทางแล้วก็น่าจะล้ม ไปทางทิศทาง ฝั่งของรั้วนะครับ ไม่น่าจะทับอะไร มีต้นมะกรูดต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่ง อย่างถ้าเกิดเป็นต้นตั้งตรงนะครับ ก็ใช้มือผลักมันนะครับ นี่เห็นว่ามันจะโค่นแล้ว อีกนิดเดียวจะล้มแล้วครับ จังหวะที่ไม้จะล้มก็ระวังมันจะดีดใส่หน้านะครับ ต้อง ต้องทรงตัวดีๆนะครับ ระมัดระวังว่าฟักมันจะกระเด็นใส่หน้า เตรียมก็ ลงไปแล้ว ตึ๊ด ตึ๊ด ตุ้ม เรียบร้อย ล้มใส่ กระบะยางพอดี ไม่เสียหายนิ่มนวลสวยงาม ครับก็ล้มไปอย่างสวยงาม ดูรอยแผล ก็ประมาณนี้เลย ไม่ต้องใช้เลื่อยยนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะตัดเป็นท่อนนะครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดเป็นท่อนแล้วกัน ครับทีนี้ก็เหลือการลำเลียงมาตัดให้มันเป็นท่อนนะครับ เพราะว่ามัน ต้นใหญ่ แบกไม่ไหว ก็ต้องลองลากมาดูก่อนไม่รู้จะลากได้หรือเปล่า เวลายกก็ย่อลงนะครับ ย่อตัวลงนะครับจะทั้งขาตึงอย่างนี้นะครับย่อลงนะครับออกแรงจากขานะครับเดี๋ยวปวดหลัง มาแล้วครับ หนักพอสมควร เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดเป็นท่อน ตรงนี้น่าจะตัดได้สามท่อน แม่ว่าเอาไปทำ เป็นอะไร
เฮ็ดออก
ให้เห็ด
<laughs> พวกอันย่ายจุนก็มาเอาช็อตแล้วก็มาเอามา จะตั้งไว้ที่เอาข้างๆไตเป็น
คุณแม่ก็มาสืบน้ำนะดู
<laughs> เป็นกำลังใจ
ทำคนเดียวเดินแบบ
<laughs> เพราะว่ามันออกเห็ด
ใจสู้มากเลยคุณแม่ดูเก็บตรงนี้ทั้งหมดเลย
<laughs> เก็บกิ่งไม้ ลูกชายก็ตัด
ผมก็ ทำเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่เก็บไม่ทัน
ไอ้ที่มันหนักๆเออต้องช่วยกันค่ะ
ลูกน้องก็
ลูกสาวก็ทำอย่างอื่นเพิ่นทำแกะพริก
ตามประกบ
ทำอันนั้นนะหมักหมูหมัก
ตุกซ่าก็เตรียมทำหมูย่าง
พริกหมู เออ
สุดเด็ด
เออเด็ด เออแต่แป๊บเดียวเสร็จแล้วนี่เห็นไหม มันไม่โอ้มันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
มืดแล้วฝนก็จะตก เดี๋ยวขอลากมา ใกล้ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาตักให้ดู
หนักพอสมควรแล้วล่ะเนาะต้นนี้ ใช่มันออก ประมาณ สองเมตรบ่ล่ะต้นมัน
นี่นะครับ เราก็จะมาตัดเป็นท่อนว่ามันใหญ่
เอาไปลำบาก
ไปลำบาก วิธีการตัดเป็นท่อนนะครับ เราก็ ไม่ตัดลงไปตรงๆนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าตัดอย่างนี้นะครับ เราต้องตัดแบบเฉียงๆนิดนึง เฉียงๆ เฉียงด้านนี้แล้วก็เฉียงเฉียงอีกด้านหนึ่งเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ ให้มันค่อยๆขาดออกไปนะครับ มันจะง่ายกว่าที่เราจะตัดลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับ เทคนิคการตัดไม้ไม่ว่าท่อนเล็กท่อนใหญ่ก็ ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือตัดเอียงนิดนึง เอียงก็หากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที พอตเตอร์อยากทำช่วยนะ
โอ
พอต้เตอร์ไปนอนตรงนั้นหลังหลังก็ขาดนะดิใกล้ขวานเลย
ย จะหาเรื่องให้เจอ
ขยับมาเร็ว
เด้อ
ขยับออกมาแม่แลมโบ้ก็จะมาอีก ขยับมา การตัดก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแนะนำให้หาเก้าอี้มานั่งตัดจะดีกว่า จะไม่ต้องก้มให้มันปวดหลัง
เก้าอี้เขียวนี่ลูกนะ
เก้าอี้เขียวจะเตี้ยไป เอาตัวที่มันพอดีกับที่เรานั่งถนัดแล้วครับ ครับก็ค่อยตัดไปครับ อย่าลืมนะครับตัดเอียง เนี่ยก็ ระวังจะกะผิดอย่างนี้นะครับก็จะเสียแรงไป กะดีๆ พวกที่ตัดหลายต้นแล้วเจ็บมือ เลยกะไม่ค่อยแม่น <laughs> น้องๆก็เป็นกำลังใจโอ้มันจะโดนกันนะถุงเท้าถุงเท้าก็มาเหมือนกัน โอ้ยไม่กำลังใจ ถอยถอยถอยไปหายายไป ไปไป มันจะโดนขวานไปถอยไปเร็วๆโอ้ย พอแล้วพอแล้ว นี่ฮะมันก็จะ เบาแรงลงเยอะ บางคนจะคิดว่า เป็นการเสียแรงที่ต้องตัดให้มันห่างนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็จะขาดง่ายกว่าเพราะว่าเรา ตัดไม้ในส่วนที่มัน เป็นชิ้นบางกว่าแล้วเราตัดอย่างนี้มันหน้าตัดมันหนาใช่ไหมล่ะครับ เราตัดอย่างนี้มันก็ค่อยๆเฉือนไม้ออก ครับ แผลที่ได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย พอตัดไปแล้วก็ พลิกอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับหรือใครจะตัดมัน ลึกลงไป กว่าเดิมก่อนก็ได้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวพลิกด้านอีกทีหนึ่ง พลิกมาอีกด้านนะครับ ทีนี้ก็ พยายามเล็งให้ตรงรอยเดิมนะครับ นี่เลย โชะ พยายามก็ตบลงนะครับ ลองดูครับจะใช้เวลาเท่าไหร่ เพื่อนๆอะไรที่จะตัดตามก็ พยายามหาถุงมือมาใส่นะครับ ดู มือจะได้ไม่เป็นแผลนะครับ พอดี ลืม เป็นแผลแล้วก็เลย ปล่อยเลยตามเลยเลย ท่านไหนก็ลองหาถุงมือมาสวมก่อน ได้แผลตัดเรื่อยๆ ค่อยๆหมุนไม้ไปเรื่อยครับใช้เท้าถีบใช้ ไม้มาลอง ถ้าเกิดมันกลิ้งมาก นี่ก็ใกล้จะขาดเต็มที่แล้ว กิ่วแล้ว อีกด้านหนึ่ง ไม่รู้นะว่าจะใช้เวลากี่นาที อ๋อ ใกล้ละพอดีไม้มันโก่ง อีกรอบ ใกล้จะขาดเต็มที่แล้ว นี่ฮะ แผลก็เริ่ม แหว่งใกล้จะขาดเต็มที่แล้ว ขาดแล้วครับ เรียบร้อย กดใช้เวลาไปเกือบ สิบห้านาทีนะครับตอนนี้ สิบสี่ จุดสามห้า ครับใช้เวลาไป เกือบสิบห้านาที หน้าไม้ก็ กว้างพอสมควรนะครับ นี่ฮะ ไม้ก็กว้างประมาณ หน้าไม้ก็ ประมาณหนึ่งฝ่ามือผมนะครับ นี่เลย น่าประมาณ เท่าไหร่ล่ะ น่าจะประมาณเกือบจะ สิบห้าเซนได้นะครับ ก็ใช้เวลาไป สิบห้านาที ท่านใดที่อยากลองไป ตัดก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ เทคนิควิธีการนี้ เหลืออีกหนึ่งช่วงนะครับ น่าจะเป็นสองช่วง ช่วงนี้ช่วงหนึ่งช่วงนี้ช่วงหนึ่งเหลืออีกสองช่วง เดี๋ยวขออนุญาตไปตัด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ลาไปก่อน สวัสดีครับผม